เจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกตรวจเยี่ยมและพบปะญาติทหารใหม่ตามโครงการเปิดบ้านทหารใหม่ค่ายภูมิพลจังหวัดลพบุรี พลโทณรงค์ สวนแก้ว เจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกพร้อมด้วยคณะเดินทางตรวจเยี่ยมพร้อมพบปะญาติทหารใหม่ผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามโครงการเปิดบ้านทหารใหม่ค่ายภูมิพลจังหวัดลพบุรีโดยมีพันเอกสุรพงษ์บุตรโพรองผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่เป็นผู้แทนผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ให้การต้อนรับพร้อมนำญาติทหารใหม่ซึ่งเดินทางมาจากภูมิลำเนาต่างๆกว่าเจ็ดร้อยคนรับชมการแสดงขีดความสามารถของน้องๆทหารใหม่ทั้งห้าหน่วยฝึกของศูนย์การทหารปืนใหญ่หลังผ่านการฝึกมาอย่างหนักตลอด
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมถึงญาติๆของน้องๆได้รับ
เก้า สัปดาห์เศษซึ่งประกอบด้วยการยิงปืนฉับพลันการไหว้ครูมวยไทยการแสดงศิลปะการต่อสู้แบบญี่ปุ่นยิวยิตสูการเคลื่อนย้ายที่ตั้งยิงของอาวุธปืนใหญ่สนามซึ่งได้รับความสนใจจากญาติทหารใหม่เป็นอย่างมากที่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของบุตรหลานตนเมื่อเข้ามารับราชการทหารโอกาสเดียวกันนี้เจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกพร้อมคณะยังได้เดินพบปะทักทายกับญาติทหารใหม่พร้อมให้คำมั่นว่ากองทัพบกพร้อมดูแลบุตรหลานของท่านเป็นอย่างดีเพราะทหารใหม่เป็นเหมือนน้องคนเล็กของกองทัพบกและเราคือครอบครัวเดียวกันซึ่งศูนย์การทหารปืนใหญ่ยังได้จัดรถยนต์โดยสารของหน่วยนำญาติทหารใหม่กว่า สามร้อย คนเข้าเยี่ยมชมสภาพความเป็นอยู่และกิจกรรมต่างๆภายในค่ายภูมิพลเยี่ยมชมและกราบสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมีทีมวิทยากรมัคคุเทศก์น้อยของศูนย์การทหารปืนใหญ่นำเข้าเยี่ยมชมซึ่งพระบรมราชานุสาวรีย์แห่งนี้ได้รับการก่อสร้างขึ้นจากความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นแหล่งรวมพลังแห่งความจงรักภักดียึดมั่นในภารกิจของกองทัพบกในอันที่จะพิทักษ์เทิดทูนและหวงแหนสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นมิ่งขวัญศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าพร้อมทั้งเยี่ยมชมโครงการทหารพันธุ์ดีซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาโดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริร่วมกับหน่วยทหารจัดตั้งโครงการทหารพันธุ์ดีขึ้นมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้กำลังพลของกองทัพมีความรู้ความสามารถในการปลูกผักปลอดภัยและมีคุณภาพได้มาตรฐานเพื่อบริโภคเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของครัวเรือนหากเหลือจากบริโภคแล้วสามารถนำไปจำหน่ายเป็นรายได้เสริมอีกด้วย
เราจะสอนทั้งหมด จะใช้ได้เพื่อเมล็ดพันธุ์ สำหรับแปลงฝั่งทางนี้นะครับเป็นแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ เวลาเราผลิตเสร็จแล้วได้เมล็ดพันธุ์แล้วเราก็จะส่งให้กับมูลนิธิเป็นน้ำหมักชีวภาพ